ดวงการงานและการเงินประจำสัปดาห์นี้ ราศีธนู ผลการทำนายระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 บางครั้งการหายใจลึกๆ นับ 1 2 3 กลับเจอผลลัพธ์ที่ดีกว่าการหมกมุ่นอยู่แต่ในห้องประชุม การแก้ปัญหาด้วยความตึงเครียด อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอไป สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีธนู หรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่อบอวลไปด้วยพลังบวก สดใส และเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเปิดออกตรงหน้า ไพ่ของคุณทั้ง 3 ใบ ส่งพลังแห่งการเริ่มต้นที่ดี ความสำเร็จ และความหวังที่กลายเป็นจริง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่พลังดีที่สุดของสัปดาห์นี้เลยครับสมี เริ่มกันที่ไพ่ใบแรก 1 ถ้วย ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ทำด้วยใจและความสุข ไพ่ใบนี้หมายถึงแรงบันดาลใจใหม่ โอกาสดีๆที่เข้ามา หรือแม้แต่คนที่มอบความช่วยเหลืออย่างจริงใจให้คุณ คุณอาจเริ่มโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ หรือได้กลับมาทำสิ่งที่รักอีกครั้ง ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน บรรยากาศผ่อนคลายมากขึ้น และมีความสุขกับสิ่งเล็ก ๆ ที่ได้ทำในแต่ละวัน ด้านการเงินอาจมีข่าวดีเช่น เงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิด หรือได้รับของขวัญจากความพยายามที่คุณลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ครับ ต่อมาคือ The Sun ไพ่แห่งความสำเร็จ ความชัดเจน และพลังของแสงสว่างที่จะผลักคุณไปข้างหน้า ไพ่ใบนี้ถือเป็นสัญญาณชัดเจนของจังหวะดีในชีวิต งานที่ติดขัดเริ่มคลี่คลาย มีโอกาสได้รับคำชมจากหัวหน้า หรือได้แสดงความสามารถจนคนรอบข้างเห็นเด่นชัด หากคุณกำลังทำสิ่งใดที่ต้องการผลตอบแทน ไพ่ใบนี้บอกว่าใช่เลย ผลลัพธ์จะออกมาดีกว่าที่คาดไว้ครับ ด้านการเงินก็สว่างไม่แพ้กัน รายรับดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินก้อน หรือสิ่งที่ลงทุนไว้เริ่มให้ผลที่จับต้องได้ครับ และปิดท้ายด้วยสามไม้เท้า ไพ่แห่งการมองการไกล การวางแผน และการขยายโอกาส ไพ่ใบนี้มักหมายถึงช่วงเวลาที่คุณเริ่มมองไปไกลกว่าเดิม บางคนอาจคิดถึงการขยายงาน การลงทุนเพิ่มเติม หรือแม้แต่การทำสิ่งใหม่ๆ ที่จะต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ ไพ่ใบนี้ยังเป็นสัญญาณของการเดินทางเพื่อโอกาสเช่น การได้ไปทำงานต่างพื้นที่ การร่วมมือกับคนต่างถิ่น หรือโอกาสทางการเงินที่มาไกล แต่ให้ผลยาวครับ โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีธนู คือช่วงเวลาแห่งแสงแห่งความสำเร็จ และการเริ่มต้นที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข ไพ่ทั้ง 3 ใบ 1 ถ้วย The Sun และ 3 ไม้เท้า บ่งบอกถึงพลังการเริ่มต้นใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยโอกาส คุณกำลังอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการลงมือ และมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ สิ่งที่คุณเริ่มในช่วงนี้จะไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่จะกลายเป็นรากฐานของความมั่นคงระยะยาวแน่นอนครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆ หลายคนที่ถามกันมามากเลยเรื่อง การดูดวงแบบส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด รับรองว่าไม่นานแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งข้อความติชมกันไว้ได้เลยครับ คำพูดเล็กๆ ของทุกคนคือพลังใจสำคัญของผมจริงๆ และก็ฝากติดตามทั้งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และช่องของผมนายจันเจ้าด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกันบนเส้นทางของแสงดาว และพลังงานดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ